สวัสดีค่ะ เซลก้อโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะคะ วันนี้อยู่กับ FORTUNER LEADER'S กันอีกแล้วค่ะ จัดเต็ม GR Sport ขั้นเทพเหมือนเดิมค่ะ จบไม่เกินล้าน4แต่ออปชั่นมาเต็มนะคะ พร้อมกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 0.64%ต่อปีเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนแต่งไม่เยอะอยากได้ดอกเบี้ย 0%เซลล์ก็จัดให้ได้นะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เป็นเคสเคสไปนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้จบไม่เกินล้าน4ให้เหมือนตัว GR Sport เนี่ยคันนี้แต่งอะไรมาบ้าง มีหลาย ๆ ชิ้นที่ก็ไม่เคยรีวิวให้ชมกันด้วย เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ เปลี่ยนเป็นไฟหน้าก้างปลาแบบของตัวท็อปเลยมาพร้อมด้วยกรอบไฟตัดหมอกที่เป็นแบบดำเขี้ยวดำ ด้านหน้าลูกค้าขอเลือกกันชนด้านหน้าที่เป็นแบบสีดำเงาทั้งชิ้นมาพร้อมด้วยโลโก้ GR แบบนี้เลยค่ะนะคะ มาพร้อมด้วยโลโก้แก้วของแท้โตโยต้า อักษรโลโก้ฝากระโปรงสีดำเงาที่เป็นของแท้โตโยต้าค่ะ ที่สำคัญคันนี้นะคะ ติดเป็นกล้องมอง 360 องศาเข้ามาให้ด้วยนี่ ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยกล้องมอง 360 องศาเนี่ยมันจะมีมาให้ตั้งแต่ตัว G Plus นะคะ แต่ตัวนี้ตัว S นะคะ จบไม่เกินล้านสี่ลูกค้าได้กล้องมอง 360 องศาพร้อมหน้าตาแบบนี้มาแล้วด้วย แล้วก็มาพร้อมด้วยจอ Android Auto ขนาด 9 นิ้วมาให้พร้อมแล้วด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะจากล้อเดิมๆของตัว FORTUNER LEADER'S S ที่เป็นล้ออลลอยขอบ 17 วันนี้ลูกค้าขอเปลี่ยนล้อให้เท่ๆมากยิ่งขึ้นด้วยล้อก้านวายสีดำเงา ยางเนี่ยลูกค้าไม่ชอบตัวอักษรสีขาว ลูกค้าขอชอบเป็นดำล้วนเลยนะคะ ก็จัดให้เป็นยางเลนโซ่ตัวนี้ให้เข้ากับล้อแม็กสวยงามได้เป็นอย่างดีเลย ที่สำคัญนะคะพ่นเป็นคาลิเปอร์เบรกสีแดงพร้อมด้วยโลโก้ GR ของแท้โตโยต้าติดตั้งเข้าไปให้เหมือนตัวท็อปมากยิ่งขึ้น สวยๆ หล่อๆ แบบนี้จัดให้แบบนี้เลยค่ะ ทำเป็นตัวหลังคาดำมาพร้อมด้วยราวหลังคาของแท้โตโยต้าปกติแล้วนะคะ ตัวหลังคาดำเนี่ย เราจะทำให้ตั้งแต่ตัวกระจกมองข้างไปจนถึงสปอยเลอร์คันนี้พิเศษกว่าทุกๆคันนะคะลูกค้าขอพ่นที่เสา A เสา B ให้เป็นดำเงาทั้งคันแบบนี้ด้วยนี่ ใครอยากเพิ่มความดำเงาหรูหรามากยิ่งขึ้นก็สามารถให้จัดให้แบบคันนี้ได้เลยนะคะ และมาพร้อมด้วยมือเปิดที่เป็นดำเงาค่ะจะได้เข้าเซตกันนะคะเบ้ารองมือจับลายเคปล่าของแท้โตโยต้าค่ะติดกันศาสตร์ของแท้โตโยต้าฟิล์มเซรามิก Hi-Kool ความเข้มลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะเดี๋ยวเราไปชมความสวยงามที่ก็อัปเกรดภายในให้ลูกค้ากันค่ะ คันนี้นี่ขอจัดให้เป็นเบาะหนังไอมูกินะคะตัวนี้จะเป็นเกรดงานหนังแท้เลยไอมูกิเราจะมีการรับประกันอยู่ที่2ปี 50,000 โลหนังแท้ก็คือหนังแท้นะคะลูกค้ามาดูใบรับประกันของก็ได้นะถ้าก็บอกว่าชิ้นงานหนังแท้ก็ติดตั้งหนังแท้ให้เลยเห็นไหมคะหนังมันจะย่นๆนะคะแล้วก็ชิ้นงานเข้ารูปเข้าทรงเย็บตามรอยตะเข็บที่มาจากโรงงานเลยนะคะที่สำคัญแอร์แบ็กยังคงสามารถใช้งานได้ตามปกติลูกค้าเลือกสีเบาะได้นะคะเลือกสีตะเข็บเส้นด้ายได้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว นี่นะคะที่พักวางแขนแผงประตูอันนี้เย็บหนังให้ลูกค้าทั้งหมดเลยและที่สำคัญคันนี้มาพร้อมด้วยพวงมาลัยหุ้มหนังด้วยแต่เดี๋ยวก็จะให้ดูฝั่งด้านคนขับอีกรอบหนึ่งอันนี้ให้ดูด้านนี้ก่อน นะคะของไอมูกิเหมือนกันแล้วก็ติดตั้งเป็นกล้องบันทึกวิดีโอด้านหน้าและหลังของแท้โตโยต้าคันนี้มีดอกไม้มีอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่านี่เจ้าของเขามาไหว้รถเรียบร้อยแล้วก็ขออนุญาตเจ้าของรถให้ลูกค้าทางบ้านได้ชมกันก่อนนะคะแล้วก็คันนี้เราเพิ่มความสวยงามด้วยพรม 6D ที่เป็นสีน้ำตาลพร้อมด้วยกุชชี่ที่เป็นสีดำค่ะ เมื่อกี้จอ Android Auto ขนาด 9 นิ้วด้วยนะคะเดี๋ยวให้ดูฝั่งคนขับกันอีกรอบนึงค่ะ ไปดูห้องโดยสารด้านหลังค่ะ ปูเวลาปูพรมเนี่ยเราจะปูให้ลูกค้าเต็มคันแบบนี้เลยไวนิลของก็มีให้ทั้ง3แถวนะคะแล้วก็การเย็บเบาะของเราเราจะเย็บให้เข้ารูปเข้าทรงนะคะแล้วก็ทุกชิ้นส่วนของเบาะเนี่ยยังอยู่ในลักษณะเดิมกระป๋องกระเป๋าหลังเบาะตัวแขวนถุงอะไรก็คือยังสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยล้อหลังตัวคาลิปเปอร์นะให้ดูความสวยงามอีกทีหนึ่งค่ะแล้วก็พ่นเป็นตัว G แล้วก็พ่นแดงแล้วก็นี่นะคะติดตัว GR ให้เบิกศูนย์มาติดตั้งให้ลูกค้าเลย นะคะล้อแบบนี้ใครชอบแบบนี้ก็แบบนี้ได้นะคะแต่ใครชอบแบบตัวอักษรสีขาวก็สามารถ request ได้เหมือนกันนะคะ ด้านท้ายนะคะไฟท้ายเหมือนเดิมเลยนะคะเรามาพร้อมด้วยโลโก้แก้วด้านหลังค่ะของแท้โตโยต้า กล้องมองหลังมีมาอยู่แล้วนะคะ ตัว Leader เดิมๆมาจากโรงงานค่ะ แต่เราเพิ่มเติมเป็นสัญลักษณ์ GR Sport ของแท้ Toyota ให้นะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วย scuff plate กันรอยท้ายค่ะ ชิ้นงาน ตัวนี้จะเป็นลวดลาย GR Sport นะคะ หรือว่าลูกค้าจะเลือกเป็น Fortuner ที่ไม่มีคำว่า GR Sport ก็ได้ก็แล้วลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ ด้านหน้า 2 ตำแหน่ง ด้านหลัง 4 ตำแหน่ง นะคะ ติดตั้งให้ไปแบบนี้เลยจะได้เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้น แล้วก็มาพร้อมด้วยชุดตกแต่งกันชนด้านหลังที่เป็นแบบ GR Sport ซึ่งจะมาแบบสไตล์แบบ Diffuser มาพร้อมด้วย ปลายท่อสแตนเลสที่เป็นแบบ GR Sport แบบนี้เลยค่ะ คันนี้ไม่ได้ติดประตูท้ายไฟฟ้า ใครอยากติดประตูท้ายไฟฟ้าสามารถแจ้งเพิ่มเติมได้ผ้ายางตัวเดิมหน้าจอตัวเดิมอันนี้เราคืนไปให้ลูกค้าเลย คืนไปให้นะคะ ลูกค้าจะไปขายต่อหรือลูกค้าจะเก็บเอาไว้เป็นอะไหล่เปลี่ยนภายหลังก็ได้นะคะ ปูพรมเราปูให้เต็มๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเราไม่ได้ติดประตูท้ายไฟฟ้า แต่เวลาปิดก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับกันหน่อยค่ะ ให้ดูพวงมาลัยก่อนเลย นี่ พวงมาลัยของเราหุ้มหนังไอมูกิเหมือนกันลูกค้าเลือกเป็นดำด้ายแดงเพื่อให้เข้าเซตกันกับตัวเบาะนะคะ ที่สำคัญคันนี้ไม่ได้ทำ push start ลูกค้าคันไหนเนี่ยมองว่า push start ไม่จำเป็นหรือว่าอยากเอางบไว้ทำอย่างอื่นนะคะ ก็สามารถดูคันนี้เป็นแนวทางได้เลย จอ Android Auto ขนาด 9 นิ้วนะคะ มีให้ลูกค้าหรูหราแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูหน้าจอนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้องมอง 360 องศาที่เราติดตั้งเพิ่มเติมให้ นะคะ กล้องมองชัดเจนใช้งานได้สะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องมองหลังกล้องมองรอบคันเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะคะ คนขับก็จะได้ขับแบบปลอดภัยสบายใจมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวพรมไวนิลนะคะ ฝั่งคนขับเนี่ยเราจะมีแป้นกันลื่นให้ด้วย อันนี้ปุ่มการเปิดปิดใช้งานสัญญาณ กะระยะ เรียบร้อย คาดว่าไม่น่าจะมีอะไรตกหล่น เพราะว่าคันนี้แต่งเต็มหลายชิ้นเอามากๆเลย นะคะ ใครอยากแต่งแบบคันนี้จบไม่เกิน1.4 ล้านไม่ต้องจ่ายงบถึง1.9 ล้านดูคันนี้ได้นะคะ ใครอยากแต่งเต็มกว่านี้จัดให้ใครอยากแต่งน้อยกว่านี้ก็รับดอกเบี้ยศูนย์ได้เหมือนกันนะคะ ฝากเอาไว้อีกหนึ่งคันนะคะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวมี Fortuner อีกหลาย ๆ คัน แล้วก็มีรถสวย ๆ อีกหลายคัน ให้ลูกค้าได้ชมกันใครนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ ใครกดติดตามเอาไว้แล้วมีข้อติชมประการใดสามารถติชมได้นะคะ ฝากเอาไว้อีกหนึ่งคันค่ะ ขอบคุณค่ะ